เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension นะครับ สดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับ นานๆจะมีมาให้เลือกกันสักทีนะครับ กับรถรุ่นประมาณนี้ที่สามารถผ่อนได้ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย ติดแบ็คลิสก็ออกได้ครับ มีเงินดาวน์ 19,000 บาทครับ ผ่อนประมาณ 3,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 3,000 บาท บวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าดอกเบี้ยของแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะครับ ดอกเบี้ยตอนจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ละเดือนไม่เท่ากัน ก็บวกลบนิดหน่อยครับ คันนี้นะครับเป็น Dimension ปี 01 เครื่อง VTEC เกียร์ออโต้ รถบ้านตัวท็อปนะครับ มีแอร์แบ็ก2ใบ เบรก ABS สีสันภายนอกก็เงางามตามนี้ครับ เป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ ล้อแม็กขอบ 15 ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ พร้อมสปอตไลท์ ภายในก็สะอาดครับ แอร์เย็น มีเครื่องเล่นเสียงจอทัชสกรีน กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บานครับ ช่วงล่างยังดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง นะครับก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆราคาโอเคโอเค อย่างนี้มาให้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ และสำหรับรถที่ผ่อนได้อย่างนี้ก็น่าจะมีมาสักทีครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดราชบุรีครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ ภายในครับสวยงามสะอาดตาเลย เบาะหนังมีที่เท้าแขนด้วย เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า ราคาเงินสดอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ เบาะสวยทั้งหน้าหลังนะครับ สภาพดีไม่ขาดไม่ยับครับ สวยเหมือนใหม่ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดกิ๊บ แล้วสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ